Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูเรื่องรถป๊อปยามาฮ่า สเต็ปแรกเดิมๆมีอะไรบ้าง ที่ต้องมีครับสามอย่าง นี่สามอย่างนี้เลย กล่องไฟ ชุดชาม หรือว่าเฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายนี่อาจจะหลังๆก็ได้หลักๆเลย อันแรกคือกล่องไฟ ของยามาฮ่านะครับ กล่องไฟต้องมีเลยเพื่อให้รอกไม่ตัด อันดับสองก็เป็นชาม นี่ชุดชาม อันนี้เป็นของยามาฮ่านะ ตั้งแต่ jog หมวกถึง zr evo เลยปี สองพันเจ็ด นี่ชุดชาม อันดับสองก็เป็นชุดชามนะครับ เพื่อทำให้สายพานขึ้นได้สุด ให้ขึ้นได้ให้สุด ท้ายก็จะลึกขึ้น อันดับสาม นี่เลยครับ เฟืองท้าย เฟืองท้ายก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะ มีหลายเบอร์มาก อันนี้เป็นของ Yamaha jog นะครับ ลูกเดิมที่ต้องมีตามสิ่งนี้ แต่เฟืองท้ายอาจจะเป็นสุดท้ายนะครับ อันดับแรกเลยกล่อง มีกล่อง แต่ต้องมีชุดชาม กล่องกับชุดชามว่าวิ่งหกสิบบวกแล้ว แล้วมีเฟืองท้ายด้วยก็เจ็ดสิบบวกนิดๆ อยู่ที่คนไล่นะครับ นี่สามอย่าง สามอย่างที่ต้องมี สเต็ปที่หนึ่ง ถ้าไม่พอใจก็บางคนก็อาจจะหมกข้อ อ่า มีข้อเหวี่ยง นี่ก็เป็นข้ออาจจะมีซักนิดนึง หมกลูกเดิม แต่อาจจะมีข้อหน่อย แล้วแต่สเต็ปครับ แต่บางคนก็มีข้อยังไม่พอใจก็นี่เลยครับ ชุดลูกสี่เจ็ดไป แต่คาบูก็ยังหมกอยู่ก็อาจจะเป็นอากิล่าก็ได้ครับ ก็หมกได้ แต่ก็ยังไม่ไม่ค่อยลึก ไม่ค่อยแรง ต้องมีนี่ฝาสูบด้วยนะ มีลูก มีฝา นี่ ขยับหน่อยก็จากคาบูอากิล่ามาเป็นนี่คาบูใหญ่ ก็ต้องมีนี่คอลีด ลีดแต่ง อันนี้เป็นของเครื่อง ห้า บี เอ็ม ให้อยู่ แล้วก็ตามมาด้วยนี่คาบู อาจจะเป็นยี่สิบแปด หรือว่าแล้วแต่คนไล่นะ บางคนก็ใช้ สามสิบ สามสอง สามสี่ แล้วแต่ แต่นี้ในรูปนี่คือเป็นยี่สิบแปด คาบูยี่สิบแปด ขยับมา จากพวกนี้แล้วทีนี้ก็จะเป็นพวก torque ก็คือชุดข้างเต็ม torque คลัตช์ กะลา สปริง สปริงคลัตช์ แล้วก็ พวกสายพาน อันนี้ก็จะเป็นชุดใหญ่แล้ว นะครับ หลักๆ ชุดเริ่มต้นก็นี่เลย กล่องชาม เฟืองท้าย ชุดเริ่มต้น แล้วขยับมาเรื่อยๆ จนเป็นนะครับ ชุดใหญ่ ก็อยู่ที่เลือกเล่นนะครับ ถ้าเริ่มเล่นก็แรกๆก็เนี่ย สามสิ่งนี้ ตามที่บอกไปขั้นต้น แล้วถ้ามีตังอยากแรงเลยก็ชุดใหญ่ไปเลย จบจบ จบแน่ครับชุดนี้ ราคาก็ ลองเช็คดูตามเพจตามกลุ่มนะครับ ถ้าผมบอกราคาตอนนี้ไปปีนี้เวลานี้ พอไปอีกสองปีสามปีราคาก็อาจจะเปลี่ยนแปลง บางคนมาดูย้อนหลังเดี๋ยวไม่เข้าใจ เอ้ยทำไมราคาถูกจังแพงจัง ก็แล้วแต่ดูนะครับ เลือกดู แล้วแต่เล่น ประมาณนี้ครับ ชุดแรก อาจจะต้องมีลูกปืน ลูกปืนข้อด้วย นี่ลืม ไม่ได้มี ไม่ได้เอามาให้ดูลูกปืนข้อ ลูกปืนข้อ ซีนอะไรพวกนี้ครับ นี่ก็เกือบ เกือบครบแล้ว